ไปต่อกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 สภากาชาดไทย จังหวัดอุบลราชธานี เชิญร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะ ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 สภากาชาดไทย จังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารภาคบริการ เชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิต หลังโควิด -19 ทำยอดลด โลหิตสำรองไม่พอ บรรยากาศประชาชนเดินทางมาบริจาคโลหิตเป็นไปด้วยความเงียบกว่าปกติค่ะ นับตั้งแต่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นางวรัญญาสุรินทร์สิริรัตน์พยาบาลหัวหน้าหน่วยเจาะเก็บโลหิตภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 บอกว่าหลังจากที่เกิดการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ประชาชนรู้สึกตื่นกลัวและไม่กล้าออกจากบ้านมาบริจาคโลหิตเหมือนช่วงปกติส่งผลให้ผู้ที่มาบริจาคโลหิตลดลงไปกว่า 50% ค่ะทำให้กระทบกับปริมาณโลหิตที่เก็บสต็อกไว้ไม่เพียงพอทั้งนี้ทางภาคบริการโลหิตนะคะก็ได้มีมาตรการในการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่เดินทางมาบริจาคโลหิตด้วยค่ะ
ด้านผู้ให้บริจาคนะคะคุณกาญจนาอารี อายุ 27 ปีค่ะอาชีพพนักงานบริษัทได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าได้มาบริจาคโลหิตเป็นครั้งที่ 5 แล้วเพราะถือว่าได้เป็นการทำบุญค่ะแถมยังได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่มีความกังวลกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะขณะบริจาคโลหิตที่นี่นะก็ไม่กังวลเลยเพราะว่ามั่นใจในมาตรการป้องกันแล้วก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านนะคะที่สนใจร่วมบริจาคเลือดได้นะคะภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่
ค่ะ ค่ะ
7 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะสภากาชาดไทยจึงขอเชิญชวนผู้ใจบุญมาร่วมบริจาคโลหิตค่ะเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยโดยเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยเวลา 8:30 น.ค่ะถึง 19:30 น.เลยหรือว่าภาษาง่ายคือ 8:30 นถึง
ค่ะ
1 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ยาวๆเลยนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเป็นเวลา 9 นาฬิกาถึง 15:30 น.ค่ะหรือว่าเวลา 9 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ
ค่ะ
ของเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะทั้งนี้ค่ะ ผู้มาบริจาคต้องคัดกรองตนเองก่อนมาบริจาคโลหิตสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 ค่ะจังหวัดอุบลราชธานีหรือหมายเลขโทรศัพท์ 045244628 อีกเบอร์นะคะ 0851116203 ค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจก็ไปได้นะ
ซึ่งถ้าหากว่าใครสะดวกที่ไหนก็สามารถที่จะไปติดต่อขอบริจาคเลือดได้นะคะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองให้พอด้วยนอนให้พอนะคะเพราะว่าใช่
ใช่เต็มอิ่ม
อย่างสมมุติว่าเราไปนี่น้ำหนักไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ได้นะ ก็จะมีกฎเกณฑ์อยู่
เมย์เคยไม่ผ่านค่ะว่าเมย์
หลายข้อเหมือนกัน
ไม่เคยไม่ผ่านด้วยไม่ใช่เพราะว่าน้ำหนักไม่ถึงนะคะแต่ว่าเลือดจางเป็นช่วงแบบว่าเหมือนเรากินยาอะไรสักอย่างแล้วมันมีผลต่อเลือดอะไรเงี้ยก็ไม่ผ่าน
เพราะอะไรคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ